สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่กำลังรับชมช่องของตุ๊บตั๊บไก่ทองนะตอนนี้นะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ค่ะ เป็นวันเกิดของตลกสาวตุ๊บตั๊บไก่ทอง Happy birthday to me to me หนู to me Happy birthday to me นะคะ ตุ๊บตั๊บไก่ทองนะคะ ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ ที่มอบให้สาวตุ๊บตั๊บไก่ทองคนนี้นะคะ พี่น้อง ขอบคุณมาลัยออนไลน์ทุกๆคนนะคะ ที่ส่งมาให้นะคะ มื้อนี้โชคดี โชคดี 7 เมษายนนะคะ ระเบียบวาทะศิลป์มาเล่นอยู่บ้าน บ้านเจ้าของนี่ล่ะพี่น้องค่ะ ในอำเภอนี่ล่ะ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ บ้านเกิดครับพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้กะสิมาไหว้พ่อไหว้แม่ สิมา
เมษาพันธ์ เมษาพันธ์
เมษายน สิมาหายาย พอดีเลยวันเกิดอยู่บ้าน ก็เลยสิมาหาครอบครัว มาหาพลังบวก ให้พ่อแม่มอบพลังบวกให้พี่น้องค่ะ จะได้ไปสู่งานต่อ เมื่อวานนี้อยู่หนองบัวลำภูบ่ได้ไปงานพี่น้อง เพราะว่าขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อย สำหรับสุขภาพเจ้าของค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยได้ไปพบแพทย์ ก็เลยได้ลาพ่อมื้อหนึ่งค่ะ มื้อนี้กลับมาทำงานแล้วค่ะ กลับมาสู้งานอีกวันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ภูเขียวค่ะ กำลังจะเข้าสู่เกษตรสมบูรณ์นะคะ ตื่นเต้นอยู่เด้พี่น้อง เล่นบ้านเจ้าของนี่ก็ได้ สิมีคนฮู้จักข่อยบ่ล่ะแถวบ้านข่อย เพราะว่าแต่กี้ข่อยเป็นวัยรุ่น ข่อยบ่ค่อยออกบ้านปานใดเด้อพี่น้องค่ะ เป็นเด็กดีเด็กเชียม เป็นเด็กอยู่ในโอวาทของคุณยายค่ะ ก็เลยบ่ค่อยได้ออกบ้านปานใดค่ะ อ่ะ สิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิไปรับพรจากพ่อจากแม่จากยายจากย่าพี่น้องค่ะ ฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้อง แม่ข่อยเพิ่นกำลังแกงไข่มดแดงสู่ข่อยกินพี่น้องค่ะ แต่ปากยากหลายซั่นเขาว่า วันเกิดได้มื้อเนี่ย
มันวันเกิดเกิด
หัวเงิน
แล้วก็ อันนี้อะไรได้หลายต้องเสียเหมือน
โอ้ ไปหลายเด้อ วันนี้ได้เก็บด้วย
พอ
เอาพอได้นะ
จังบุญแม่ ยายเป็นจังบุญโต
ไม่จอยแท้
เอาเงินให้ได้ 500
เออ อันนี้ยา อันนี้ลูกไม่ยามาให้ยา ให้ยาเขา
เขาอยู่บ้านกันมันยัง
ฮะ เอาเอางาม
นี่ ตรงนี้ อ่านเลยดิ
อวยพรวันเกิดให้ลูก อวยพรวันเกิดให้หลานแน่ นี่ย่า
มื้อนี้วันเกิดติมื้อน่ะ
แม่น
มื้อนี้วันหยังนะ วันพฤหัสหรือวันศุกร์ วันเสาร์
วันศุกร์
มื้อนี้วันหยัง
วันศุกร์
วันศุกร์
วันเจ็ด วันเจ็ดวันศุกร์พอดี
อ๋อ อ๋อ หลานโชคดีเด้อ ไปทางใดก็ให้คนมี
เบิ่งหน้ากล้องเลย
ให้มีคนอันนับถือเลือหา ไปทางใดก็ให้มีคนยกย่องสรรเสริญทุกเวลา ไปเวทีหม่องใดก็ให้โชคให้ลาภ ให้โชคให้ลาภ ให้มีคนพูดสอน ให้มีคนนับถือเลือหาเด้อลูกเด้อ จ้า สาธุ
สาธุ ถ่ายรูปนะ
พ่อ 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 โอ้ โอ้ บักหล่า วันเกิดบักหล่า เอาเงินให้แม่เด้อลูก โอ้ แม่บ่มีหยังให้ มีแต่ความรัก ความรักให้ลูกเท่านั้น
คือกันบ่พี่น้อง งามคือกันบ่
งามคือกัน
แม่มาอยู่
ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย เดินทางปลอดภัย ไปไสก็ปลอดภัย ไปไสก็มีแต่คนฮักคนหอมเด้อ
สาธุ ให้พ่ออยู่ไส เอา
เอา ลูกเงินให้พ่อ
อวยพรตัวเนาะ
อวยพร
เดี๋ยว
ตั้งก่อน
ให้เจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา ไปไสมาไสให้มีคนฮักคนหอม
สาธุ
โชคลาภมากมีเข้ามา ไหลมาเทมา ให้มันหมาน ไปเล่นไสให้มันหมาน ให้คนฮักคนหอม
มื้อนี้วันเกิด
มื้อนี้วันเกิดกะ
จะกินเบียร์เถอะ
ไม่ได้กินอย่างเลย
มื้อนี้วันเกิดก็ให้สุขภาพแข็งแรง
มื้อนี้วันเกิดก็ให้สุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่าให้เข้ามาก้ำกาย ให้สุขภาพแข็งแรง
และเจริญ
ให้ตลอดปี ตลอดปี ตลอดไป
ให้เจริญ
สาธุ
ให้มีคนฮัก
สาธุ สาธุ
คือเก่าหั่นล่ะ
รักเหมือนเดิม
เอามาถ่ายรูปเลย
คือดึงขึ้น
แม่ของแม่มาถ่ายรูปเลย
อันไหนของแม่เตี่ย